Take หนึ่งลดน้ำหนัก Deep Marine Whey สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Key to Success ของเรานะคะของ Giffarine World นะคะ ก็ทำการคอร์สลดน้ำหนักวันแรกนะคะ ซึ่งวันนี้คนมาน้อยมากดีใจมากเลยนะคะ
นี่ทำไม ทำไมถึงดีใจมากครับ
ดีใจค่ะ เพราะว่าเตรียมอาหารมาทำเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาน้อยก็ดีเราจะได้อิ่มกันนะคะ
ดู
อาหารพลังงานสะอาดลดน้ำหนัก ไม่จำเป็นจะต้องอดอาหารนะคะ แต่ว่าเป็นอาหารอร่อยๆ วันนี้มาดูค่ะว่ามีอะไรบ้าง
อ่าดูครับมาดูกันครับมีอะไรบ้าง
กินจนหมดแล้วคุณค่ะ
หมดเลย หมดเกลี้ยงเลย
นะโค้ช คุณอ้อยครับโค้ชรุ่นหนึ่งฮะ
ค่ะ
อร่อยไหมคะทุกคน
อร่อยที่สุดเลย
อร่อย
อร่อยมาก
นะครับ
ทั้งยำ
เราดูนะครับ โอ้โหครับ
นี่มียำนะคะ ยำปลาทูน่านะคะเนี่ย
Deep Marine Whey นะครับ ของ Giffarine เราครับมีเวย์โยเกิร์ต
มาดูชูชิด้วยนะครับ
ดูมาดูชูชีด้วย
เวย์โกโก้
รออยู่ครับ
นะฮะวันนี้เราขนเสบียงมาเพียบเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ นี่หมดไปหนึ่งถ้วยแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยกะละมังใหญ่ๆ
หนึ่งกะละมัง
กะละมังครับไม่ใช่ถ้วยครับ
เออหนึ่งกะละมังใช่ใช่หนึ่งกะละมังใหญ่ๆนี่คือยำค่ะ
อันนี้อะไรครับเนี่ยเหลือแต่ซากเนี่ยอะไรฮะ ยำอะไรครับ
ยำปลาทูน่านะคะ แล้วใส่น้ำยำของเรานะคะ น้ำยำนะคะ ผสมกับน้ำสลัดญี่ปุ่นนะคะ อร่อยไหมคะอร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อยเวอร์นะคะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นสลัดค่ะสลัดผักนะคะ
สลัดฮะ ผักครับมีนี่เลยครับ
อ้าว
ขนมด้วยครับ
ใส่มายองเนสค่ะ
ขนมปังกรอบค่ะ
อ๋อ
อันนี้ใส่มายองเนสนะคะเป็นน้ำสลัดเลยนะคะ
แซ่บค่ะ ผสม cider
ผสม cider ด้วยใช่ไหมคะ
เอาแล้วทางภรรยาชันชิดทำอะไรฮะเนี่ยเมนูอะไรเอ่ย
อ๋อชูชิครับชูชิก็มีสาหร่ายจากญี่ปุ่นสั่งตรงจากญี่ปุ่นเลยนะครับ
ไหนดูสิครับ
แล้วก็มีขนมปังเวแล้วก็มี เอ่ออะไรนะ
มาโย
ครีมอ่ามายุระมามามาคาโรน่านะครับมาโยนะครับ
ไม่
มาโย
แล้วก็ใส่เอ่อ orange ด้วยสลับด้วยครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ
ไซรัป ไซรัปไซรัป
อร่อยมากตอนนี้เขารอคิวกันเยอะมากมาย
อ่าอ่าดูครับ
นะครับ
ใส่เลย
อ๋อ
นี่ครับโอ้โห
นึกว่าเลยที่
นี่ครับเสร็จแล้วเราก็จะทำการห่อเลยนะครับ อันนี้กะเกะกะนิดนึง
อันมีมูลี่มาด้วยเหรอครับมีมูลี่
มีครับนี่ครับ สั่งตรงจากญี่ปุ่นเลยครับ
มันเหมือนมูลี่นะ โอ
ตัดมา
้
ตัดมาจากบ้าน
ตะข่ายสั่งตรงจาก
นี่ครับห่ออย่างนี้เลยนะครับ
เอ้าแล้วถามจริงว่าพี่ชันชิตเนี่ยเรียนจบกุ๊กญี่ปุ่นมาหรือเปล่า
ญี่ปุ่นเลยนะคะ
ครับผมคุก
ครับ
อุ้ย
เลยครับ
เชฟ
เชฟเลยครับ
เชฟกระทะทองคำ
เอาเหรอ เอเห็นว่าอยู่แถวนครพนมนะแถวนั้นมันใกล้ทะเลนะ
เหรอครับ ผมก็ได้ยินข่าวเหมือนกันครับ เหมือนท่านเอกุสีท่านหนึ่งนะครับก็จำชื่อไม่ได้ครับ นี่ครับสวยไหมครับ สวยไหมครับ
โอ้
สุดยอดมากเลยครับ สุดยอดมาแล้วก็จะหั่นตรงนี้นะครับ
ย
หั่นช่วยๆกันหน่อยครับ หั่นออกนะครับ เห็นไหมสวยงามมากนะครับ อ่ะดูสักชิ้นหนึ่งนะครับ
หันมาปุ๊บหมด
เห็นไหมครับ
เจ้าอยากกระพริบตา
สวยงามมาก อันนี้ เราไม่มีเขียงมานะครับ พอดีสั่งมาเขียงไม่มาไม่ถึงนะครับเห็นจะสวยงามมากครับ
ขอโทษค่ะขอโทษเขียงอยู่ใช่ไหมดิฉันว่าจะเอามาแต่ดิฉันไม่ได้เอามา
เห็นไหมฮะสวยสวยงาม
อันนี้ค่ะ
สวยงามสวยงามสวยงามงาม
สวยงามมากค่ะสวยงาม
เสร็จแล้วเราลัดขั้นตอนนิดนึงนะครับ
งามค่ะงาม
ว่าเราก็จะมีไข่
ค่ะ ค่ะไข่ใครคะไข่อะไรคะ
ไข่อะไรฮะ
ไข่ปลา
ไข่ปลา ไข่ปลาครับใส่เข้าไป
ไข่ปลาอะไรครับปลาซิวอ้าวหรืออะไรไข่
ไข่กุ้ง
ไข่กุ้ง
กุ้ง
ไข่
ค่ะ
ไข่กุ้งเหรอฮะ
ไข่กุ้ง
อืมอ่ะกุ้งก็กุ้ง
ไอปลาคาเวียร์มันจะลูกใหญ่
กุ้งไม่ใช่ไข่ปลานะครับนี่กุ้ง
ผมนึกว่าไข่ปลาซิวอ้าวไม่ใช่นะ
โอเค
ทำไมปลาซิวมันถึงอ้าวเพราะมันร้อนมากเลยมันอ้าว
นะครับ เห็นไหมครับสุดยอดครับอ่าใครจะเป็นคนชิมให้อ่ะคุณบัตร อ้าวใครเอาคุณบัตรชิมให้หน่อยนะ
คุณบัตรชิมนะฮะวิศวกรบัตร
อ้าววิศวกรบัตรงา
อ่าครับดูครับดูนะครับเจ๊อ้อยเนี่ยชิมทุกชิ้นเลยนะเจ้านะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวหั่นต่อก่อนนะครับ
ไอ้บิวบอกว่าบิวหลานบิวแล้วฉันอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยยี่
บิวนั่งผีอำอยู่นี่นะลูกนะไม่ทันกินหรอกนะนะป้าๆเขาเอาหมดแล้วนะครับก็นะครับก็ยังไงกันแล้วแต่วันนี้ครับอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับอาหารพลังงานสะอาด Deep Marine Whey ต้อนรับทุกท่านครับ
เย้
เยี่ยม